แคทเทเลคอม สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร โพลิแซดของแท้
กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer ของเรานะคะ ยังอยู่กับตัวอย่างบุคคลค่ะ ซึ่งเชื่อแน่นอนเลยว่าวันนี้ถ้าคุณผู้ชมตั้งใจดูรายการของเรานะคะ คงเก็บเกี่ยวมุมมองความคิดดีๆค่ะ เกี่ยวกับผู้ชายคนนี้ Ray Kroc หรือว่าเรย์แมคโดนัลล์
ใช่ ก็คือวันเนี้ยอ่าถ้าเกิดว่าเป็นเรย์แมคโดนัลด์เนี่ยมันจะเป็นแค่ดาราไทยใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าแกตั้งชื่อมาเนี่ยแกได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรย์คล็อกหรือเปล่านะ
น่าจะมีส่วน
เอ้าเรามาเริ่มตัวประวัติของเรย์คล็อกเรย์คล็อกเกิดเมื่อปี
ค่ะ
พันเก้าร้อยสอง แล้วก็คือเสียชีวิตเมื่อปี พันเก้าร้อยแปดสิบสี่
อืม
รวมรวมก็คืออายุก็ประมาณเนี่ยประมาณเท่าไหร่แปดสิบสองปี แปดสิบสี่
ค่ะ
ปีนะ ปี พันเก้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ย ไม่น่าเชื่อนะผู้ชายคนนี้คือโกงอายุตัวเองเพื่อที่จะเข้าไปทำงานเป็น คนขับรถพยาบาล
อืม
ช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
แปลว่าตอนนั้นยังเด็กอยู่แล้วก็ต้องการเออ
สิบห้า จริงๆแล้วคือ สิบเจ็ดสิบแปด
เขายังไม่รับอืม
ถึงจะได้ตัวไลเซนส์ของตัวใบขับขี่
ค่ะ
ก็โกงอายุตัวเองเพราะว่าต้องการจะคือคนมันชอบวิญญาณของความคนแบบมันจะหาเงินไง
อืม หาเงินอืม
อ่า พอพอสักพักหนึ่งคือ ไอ้สงครามโลกมันจบโดยที่ไม่คาดคิด
ค่ะ
ก็คือจบเร็วอ่ะแกก็กะจะไปกะไปขับเต็มที่นะแต่ว่าคือคงไม่ได้ขับคือไปสักพักหนึ่งครับพอเลิกเสร็จปุ๊บแกก็เลยไปเล่นเปียโน
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ไปเล่นเปียโนตามผับ
เออ
อ่าไปเล่นเปียโนตามผับสักพักก็รู้สึกว่าชีวิตตัวเองก็มันมันมันอาจจะแบบยังไม่ยังไม่ค่อยโดนจุดที่ตัวเองต้องการที่ชอบจริงๆ
ค่ะ
ก็เลยไปไปเป็นเซลแมน
อืม
เขาเริ่มเป็นเซลแมนขายบรรจุภัณฑ์เกี่ยวกับพวกผลิตภัณฑ์ที่ทำจากกระดาษ
ค่ะ
พวกแก้วพวกจานพวกอะไร
อืมๆ
รองต่างๆเนี่ยนั่นคือจริงๆแล้วบุคคลคนนี้แหละที่ทำให้เราเนี่ยได้เห็นตัวผลิตภัณฑ์พวกนี้อยู่ในบิ๊กซีโลตัส
ค่ะ อืม
ก็ผู้ชายคนนี้ก็ตระเวนขายครับตระเวนขายทั่ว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 อเมริกา
ค่ะ
การเป็นเซลแมนเนี่ยข้อข้อดีหรือว่าความจำเป็นอย่างหนึ่งก็คือต้องเดินทาง
ใช่
พอเดินทางไปแต่ละที่เนี่ยไปเจอผู้ชายคนหนึ่งชื่อเอิร์ลพรินซ์
ค่ะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเผอิญมาเป็นนักประดิษฐ์
อืม
และสามารถสร้างเครื่องมือชนิดหนึ่ง ปั่นอาหารห้าอย่าง
ค่ะ
ลงมาปุ๊บปุ๊บออกมากลายเป็นเครื่องดื่ม
อะฮะ
ซึ่งมันก็คือมิลค์เชคนั่นเอง
อ้อ
อ่าพอ Ray Kroc เจอปุ๊บเนี่ย Ray Kroc มองโอ้โหมันคือสวรรค์มันคือสิ่งที่แบบว่ามันจะมาทำให้เขาเนี่ยคือต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรต้องขายมีอนาคตที่ดีกว่าการขายไอ้ตัวจานกระดาษแน่นอน
<chuckles> อืม
แกก็เลยขอ เป็นคือขอให้ทางเออร์พรินซ์มอบสิทธิ์ให้แกเนี่ยเป็นคนขาย แกก็รับประกันรายได้อะไรนิดหน่อยนะเสร็จแล้วก็แกก็ขาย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 ไป
เออ ค่ะ
ตอนที่เริ่มขายเนี่ยอายุสามสิบเจ็ดปีนะ
อืม
เริ่มอายุสามสิบเจ็ดปีก็ขายไป ขายจนกระทั่งอายุก็คือขายไปเนี่ยใช้เวลาขายทั้งหมดประมาณสิบเจ็ดปี
โอ้
ขายดีมาก
ค่ะ
แต่ประเด็นก็คือว่าการขายดีของเขาเนี่ยอย่าลืมว่ามิลเชคเครื่องเครื่องนั้นน่ะไม่ใช่เป็นเขาผลิตเอง
อืม อืม
เขาก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นเป็นเซลล์คนหนึ่งที่ว่ารับของมาขาย ฉะนั้นคือไอตัวกำไรเนี่ยมันไม่ได้เยอะ
ค่ะ
การขายได้เยอะเนี่ยคนที่ได้กำไรมากสุดคือผู้ผลิต
ใช่
Ray Kroc ก็เลยมองว่าโอ้โหคือถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยมันน่าจะมีปัญหา แล้วก็คือมันเกิดปัญหาจริงๆเมื่อปี พันเก้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
พอปี พันเก้าร้อยห้าสิบ เนี่ยคือหลังจากขายมา สิบเจ็ด ปี คนตอนแรกคนคนตื่นเต้นเพราะว่าช่วงนั้นมาเนี่ยคือโค้กเคิร์กก็มามาแล้วก็พอมีโค้กมาเสร็จปุ๊บคือคนมานั่งกินโค้กเป๊ปซี่บ่อยๆมันก็เบื่อ
อืม ค่ะ
พอมีมิลเชคมาตอนตอนตอนแรกสุดนะไอ้ที่มันดังสุดคือ banana milkshake
อืม
ไอ้กล้วยหอมปั่นนี่แหละ
ค่ะ
พอมีใส่นู่นใส่นี่เข้าไปมันใส่จนแบบมันมันหมดไส้หมดพุงแล้วมันจะใส่อะไรละมันห้าอย่างอะนะ
<chuckles> ไม่รู้จะ mix อะไรแล้ว
เออมันใส่เชอร์รี่มันใส่สตรอเบอรี่มันใส่คือมันครบหมดแล้วไง
ค่ะ
Ray Kroc ก็เริ่มขายไม่ค่อยได้
ค่ะ <chuckles> เออ
ประกอบกับว่าช่วงพันปีปีพันเก้าร้อยห้าสิบเนี่ยคือเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเศรษฐกิจอ่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ยช่วงปี พันเก้าร้อยสี่สิบห้า ถึงปี พันเก้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยสงครามโลกเริ่มจบ
ค่ะ
พอจบเสร็จปั๊บเนี่ยคืออเมริกาเนี่ยคือไอไอไอธุรกิจมันก็มีการเริ่มเรียกว่าอะไรเริ่มเริ่มเริ่มขายแบบว่ามันมีบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเข้ามาลงทุนมากขึ้น
ค่ะ
พอลงทุนมากขึ้นเนี่ยร้านชำเล็กๆ อย่างเช่นร้านที่ว่าขายมิลเชคเป็นร้านคล้ายแบบร้านป้าแมนที่ว่าขาย
<chuckles>
น้ำแดงอยู่ตรงเนี้ย
จ้ะ
มันเริ่มอยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่าคนอยากจะไปกินร้านที่มันติดแอร์อะไรอย่างเงี้ยมิลเชคแกก็เริ่มขายไม่ได้
ค่ะ อื ม
พอมิลเชคแกขายไม่ได้แกทำไง
อืม ๆ
แกก็เลยมองว่าเอ๊ะทำยังไงดี ก็ยังคิดไม่ออกนะ
ค่ะ
จนกระทั่งมาวันหนึ่งเนี่ยไปเช็คดูตารางการขาย แล้วค้นพบว่าเนี่ยแปลกมากเลยแต่ละที่เนี่ยเวลาไปขายอย่างมากนะนี่พอเสียเขาก็ซื้อแค่เครื่องเดียวแต่มีที่หนึ่งอ่ะซื้อทีหนึ่งแปดเครื่อง
อืม หมายความว่าเครื่องที่ใช้เช็กอะเหรอคะ?
เครื่องทำมิลเชคเนี่ยมีที่หนึ่งคือซื้อไปแปดเครื่อง
ค่ะ ค่ะ
และเมืองแล้วก็คือที่น่าแปลกใจไปกว่านั้นคือไอ้รัฐที่อยู่นี่คือรัฐแคลิฟอร์เนีย
ค่ะ
เมืองที่ตั้งคือลอสแองเจลิสแต่ไม่ได้ขายในตัวเมืองลอสแองเจลิสนะ
อืม
คือตอนนั้นลอสแองเจลิสมีมีชื่อของเรื่องของเอ่อดินแดนฮอลลีวูดไม่ได้ขายที่นั่น ดันไปขายที่เมืองหนึ่งชื่อซานเบอร์เบอร์นาร์ดิโนห่างจากตัวอะไรอ่ะเป็นเมืองเล็กๆ ห่างจาก แอล เอ ไปเนี่ยประมาณร้อยกิโล
ค่ะ
ก็เลยสงสัยว่า ละเมืองใหญ่ๆเนี่ยยังขายไม่ได้ไอ้เมืองเล็กๆแค่นี้ห่างไปตั้งร้อยกิโลคือมันหกสิบห้าไมล์อ่ะมันขายได้ยังไง
อือๆ อือฮึ ค่ะ อือ
ตัดสินใจบินไปดู
อืม
บินไปดูเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าโอ้โหคือไม่น่าเชื่อว่าคือทีนี้บอกไอ้หนึ่งมิลเชคเนี่ยสามารถปั่นได้ประมาณห้า ห้าแก้วใช่ไหม
ค่ะ
ห้าแก้วแสดงว่าคือณร้านเนี้ยเวลาสั่งทีนึงเนี่ยสั่งไปแปดเครื่อง
ค่ะ
ต้องการต้องต้องการทำไอ้มิลเชคมาทีละสี่สิบแก้วต่อต่อครั้งเลยเนี่ยแสดงว่าปริมาณขายมันต้องมหาศาล
แก้ว ใช่ อือ ๆ
เขาก็เลยไม่ได้มองมิลเชคแล้วเขาไปมองดูว่าเฮ้ยมันขายอะไร
ค่ะ เออ ๆ ๆ
Ray Kroc มาเขียนในอัตชีวประวัติของเขาอะนะเขาบอกว่าณวินาทีที่เขาเห็นริชาร์ดแล้วก็มอริสแมคโดนัลล์
ค่ะ
คือเป็นสองพี่น้อง
อืม
ซึ่งย้ายมาแล้วก็มาประกอบกิจการตัวนี้เนี่ยเห็นปุ๊บเนี่ยนะขณะที่เสิร์ฟของขณะที่เสิร์ฟแฮมเบอร์เกอร์ทุกอย่างเนี่ยเขาดูจากภาพครับปุ๊บเขาบอกว่าตอนนั้นนะเขารู้สึกเหมือนกับเป็นเซอร์ไอแซคนิวตัน
อา
เป็นนิวตันที่ว่าไม่ใช่โดนไม่ได้โดนลูกแอปเปิลนะ
<laughs>
โดนเขาบอกว่า potato ก็คือโดนมันฝรั่งเนี่ยตกใส่หัว
เออ ๆมันฝรั่ง อะฮะ
คือคือก็เปรียบเปรยขนาดนั้นเลย
ค่ะ
เขาเขามองว่าอะไรนิวตันเนี่ยคือไปเจอแอปเปิลตกใส่หัวปุ๊บคิดแรงดึงดูดได้เปลี่ยนโลกได้เลย
ค่ะ อืม ๆ
อันนี้ก็มองปุ๊บโอ้โหนี่เห็นเฟรนช์ฟรายปั๊บนี่นะคือไอ้ลูกมันฝรั่งนี่ตกใส่หัวน่าจะเปลี่ยนโลกได้เหมือนกัน
<chuckles> ค่ะ อือ ๆ ๆ
แกก็เลยเข้าไปเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรไปไปไปสอบถามกับทางกับทางนั้นเนี่ยกับสองพี่น้องนี่ว่าเนี่ย
สองพี่น้องนี้ค่ะ
ทำไมถึงขายได้ดีขนาดนี้สองพี่น้องนี่ไม่ได้บอกอะไรมากมายนะแต่จากการศึกษาเนี่ยมันมันสรุปได้ง่ายๆเลยว่าเขามีอยู่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขามีกลยุทธ์อยู่อย่างหนึ่งที่แตกต่างไปจากบุคไอคนที่ว่าขายของอย่างอื่นโดยสิ้นเชิงคือเขาเรียกว่า
อืม ค่ะ
speedy service
คือ
คือการบริการอย่างรวดเร็วฉับพลัน
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชมไอ้บริการแบบรวดเร็วฉับพลันเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แล้ว
อืม
คือนิกสั่งอาหารเสร็จปุ๊บอาหารมีแค่เก้าชนิด
ค่ะ
เก้าเมนูแต่หลังจากที่นิกจ่ายตังค์เสร็จปุ๊บที่แคชเชียร์ปุ๊บเขาจะจับเวลาหกสิบวิคุณจะได้ของ
อืม อืม ๆ
ประมาณนี้เลยแล้วก็เนี่ยบ้านเราก็มาทำไงคือหกสิบวิใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่
คือเราก็นึกว่ามันเพิ่งมาทำจริงๆแล้วคือมันทำเมื่อปีสองสี่เก้าสามนั่นน่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่บอกว่าพอพอพอเห็นปั๊บเนี่ยนะเลเขาก็ฝันเคลิ้มไปเลยว่าเนี่ยน่าจะเปลี่ยนโลกได้น่าจะตั้งตัวได้ก็ครั้งนี้นี่แหละคราวนี้เขาก็เลยทำยังไงเขาก็เลยมองว่าบางมันมีอะไรบางอย่างที่ที่ในร้านแมคโดนัลล์มันพิเศษอีกหนึ่งนอกจากมีอาหารเมนูแค่เก้าอย่าง
ค่ะ อืม ค่ะ
สองคือการเสิร์ฟที่เขาเรียกว่าการเสิร์ฟอย่างรวดเร็ว
รวดเร็ว
สามนะไม่มีโต๊ะไม่มีเก้าอี้ให้นั่ง
อืม กลับบ้านอย่างเดียว
ใช่มีเคาน์เตอร์คือถ้าเกิดจะกินก็ยืนกิน
อืม
หรือถ้าเกิดว่าไม่กินคนปกติไอ้ต้องต้องขับรถมาซื้อใช่ไหมเขาเรียกว่า
ค่ะ
drive drive thru เข้าไป
Drive thru อืม
รับเสร็จปุ๊บก็ไปกินกันในรถ
ค่ะ
เขามองว่าเออมันก็ประหยัดพื้นที่ดีพอประหยัดพื้นที่ดีปุ๊บเนี่ยทุกคนก็มีเซนส์ของว่ามีความรู้สึกว่าเออถ้าเกิดมาซื้อร้านนี้นะอย่างน้อยที่สุดอย่างน้อยที่สุดเนี่ยซื้อปุ๊บคุณรู้เลยว่าเดี๋ยวหกสิบวิเนี่ยคุณได้ของ
ค่ะ อืม
เออเขาก็เลยมองว่าอ่า นี่แหละพอเจอพอเจออะไรพอเจอเหตุการณ์นี้ปุ๊บ
ค่ะ
ก็เลยเริ่มต้นที่จะคุยธุรกิจกับทางสองพี่น้องคนนี้
อือฮึ
แล้วสองพี่น้องคนนี้ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมมีความคิดคล้ายๆกับมีมีความคิดคล้ายๆกับสองพี่น้องที่เป็นเจ้าของ Starbucks ตั้งแต่เริ่มแรก Howard Schultz ที่เป็นประธานและ ซี อี โอ ของ Starbucks ณวันนี้นะ
ค่ะ อือฮึ
ก็ไปซื้อกิจการคนอื่นมานะ
อือ ๆ ๆ ๆ
และวิธีการเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าการที่แบบว่าสองพี่น้องคนนั้นเขาก็มองว่าเขาทำอย่างเงี้ยเขาทำดีอยู่แล้วเขาไม่ต้องการไปขยงขยายไปเปลี่ยนโลกเปลี่ยนโลกแต่
ค่ะ อืม ค่ะ
Howard Schultz คิดและไม่น่าเชื่อไงว่านี่ไงก่อนหน้าที่ Howard Schultz จะคิดเรื่องนี้ในในในอุตสาหกรรมกาแฟ
ค่ะ
Ray Kroc คิดเรื่องนี้ในอุตสาหกรรมเบอร์เกอร์เมื่อห้าสิบปีก่อนมาแล้ว
อือฮึ
เออฉะนั้นคือพอเรามามองปั๊บใช่ไหมมันมีความเหมือนที่แตกต่างกันหลายอย่าง
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยคือพอมาตอนเนี้ยมันก็จะมาเข้าอีหลอบเดิมเลยก็คือว่าอะไรพอไปคุยอย่างตื่นเต้นให้กับพี่น้องแมคโดนัลล์ฟัง
อืม ค่ะ
พี่น้องแมคโดนัลล์ก็แบบว่าประมาณว่าที่ทำอยู่เนี่ยก็ทำไม่ทันแล้วคือเหนื่อย
<chuckles>
ถามว่าเงินเยอะไหมเงินเยอะแล้วก็มันไม่ได้เยอะมากแต่ว่าคืออยู่ได้ไหมโอ้โหทุกวันนี้คือขายไม่ทันอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอะไรลูกค้าเนี่ยคือจองปุ๊บมันมาเต็มตลอดเวลาแล้ว
อือฮึ
คิดดูดิขนาดอยู่ห่างจากตัวเมืองไปร้อยกิโลเนี่ยคนยังขับรถมากิน
ๆค่ะ อืม
นี่ถ้าเกิดไปตั้งแกบอกว่าถ้าเกิดแกไปตั้งสาขาเนี่ยแกไม่ตายเหรอเพราะว่าคือแกทำเองทุกวันนี้ยังไม่ทันเลย
อืม ค่ะ
เลยเขาก็แบบว่าพยายามนู่นนี่นั่นก็พยายามแล้วก็เขาบอกเอาไม่สนใจ
ค่ะ
ก็เลยบอกเอางี้ละกันคุณไม่สนใจไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอแฟรนไชส์คุณไปทำ
อ๋อ ตอนแรกคือเขาต้องการที่จะไปคุยเพื่อที่จะซื้อทั้งหมดเลย
เขายังไม่อยากไม่อยากจะซื้อแต่เขาบอกว่าเนี่ยเอาไหมมาร่วมกัน
อ๋อ โอเค
ขยายกิจการ
ค่ะ
อันนี้เขาบอกว่าไม่เอาอะที่ทำดูนี่ก็กินไม่หมดแล้ว
อาฉัน <chuckles> เหนื่อยพออยู่แล้ว
อ่า
<chuckles>
เลยเขาก็เลยแบบเออทำไงดีจะหวานล้อมก็เลยบอกว่า
เออ ๆ ๆ
อ่ะสุดท้ายเขาไม่สนใจจริงก็
ขอซื้อแฟรนไชส์แล้วกันหนึ่ง
ขอซื้อแฟรนไชส์แล้วกัน
สาขาอืม
มอบสิทธิ์มามอบสิทธิ์มาให้เขาเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าผู้แทนรับสิทธิ์แล้วไปขายแฟรนไชส์
ค่ะ
ไปขายแฟรนไชส์ในราคาเก้าร้อยห้าสิบเหรียญสหรัฐ
อืม
ณตอนนั้นนะถ้าเกิดเทียบเป็นเงินเฟ้อตอนนี้นะ
ค่ะ
มันคือประมาณราคาประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาทอ่าตอนหนึ่งแฟรนไชส์
อืม ค่ะ
ขายเสร็จปุ๊บเนี่ยคือพี่น้องสองคนนั้นก็แบบว่าเอาเหรอจะดีเหรอ
อะฮะ
อ่าเขาบอกว่าเนี่ยเอางี้แล้วกันนะยอดขายที่เกิดขึ้นณร้านนั้นๆนะ
ๆค่ะ
หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะโดนแบ่งมาเป็นเขาเรียกว่าการทำ
อืม
revenue sharing
ค่ะ
ขายได้ก็ต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ไป
ค่ะ
โดยที่ครึ่งหนึ่งเนี่ยพี่น้องแมคโดนัลล์ไม่ต้องทำอะไร
อืม
สิ้นเดือนนั่งรับตังค์นั่งรับตังค์
ค่ะ อือฮึ
เอ่อเนี่ยคือคือจุดเริ่มต้นที่ว่าเขาบอกว่าเนี่ยมันน่าจะเปลี่ยนโลกได้ก่อนก็คือเริ่มไปหาพี่น้องคนนี้แล้วก็หว่านล้อมเขาก่อน
อ๋อ จากที่พี่แชร์เล่ามาตอนนี้เนี่ยยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยนะคะสำหรับการทำแมคโดนัลล์ร้านแมคโดนัลล์ของ Ray Kroc
อืม
นะคะแต่เทปหน้าค่ะเราจะมาต่อรายละเอียดเรื่องราวชีวิตของผู้ชายคนนี้ จนณปัจจุบันเนี้ยมีสาขาของแมคโดนัลล์เยอะแยะมากมาย
ทั่วโลก
นะคะทั่วโลกแล้วก็ในแต่ละประเทศนี่มีแบบว่าในแทบทุกพื้นที่เลยทีเดียวนะคะ จะเป็นอย่างไรตามต่อในเทปหน้านะคะ รวมถึงแง่มุมดีๆที่คุณผู้ชมสามารถเอาไปปรับใช้ได้ด้วย วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ Satanswer หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ